สวัสดีครับ ครบ หนึ่ง ปีเต็มแล้วนะครับสำหรับรถ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ของเรานะฮะ ใช้มาครบ หนึ่ง ปีแล้วนะฮะ วันนี้จะมารีวิวประสบการณ์การใช้ตลอด หนึ่ง ปีเต็มของเรานะฮะ แล้วก็ข้อที่ชอบกับไม่ชอบของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ของเรานะฮะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตใช้ภาพประกอบเป็นการขับรถชิวๆนะฮะ แล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเราเจอพี่เวฟซิ่งอีกแล้วอ่ะ
え、呼んだ？えー？
ลองกันหน่อยดี
One, two, three, go!
Let's go!
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สุดท้ายผมก็ไม่กล้าขี่เกินร้อยอยู่ดีนะฮะ คิดว่ารถน่าจะถึงเกินร้อยอยู่นะ แต่ผมไม่กล้าขี่เองนะครับ ปล่อยให้พี่เวฟเข้าไปกันเลยฮะ รีวิวกันต่อ เริ่มแรกกันเลยนะครับ ขั้นแรกคือการใช้งานนะฮะ การใช้งานของผมส่วนใหญ่คือขี่ไปทำงานทุกวันนะ แต่ว่าวันละแค่ ห้าร้อย เมตรไปกลับก็ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเองนะฮะ สุดน้อยเกิน ไปตลาดแล้วก็ขับไปไกลๆก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะฮะ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ จนตอนนี้ผ่านมา หนึ่ง ปีแล้วนะ เลขไมล์อยู่ที่ สองพันหกสิบสี่ กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าประสบการณ์การใช้ก็ถือว่าสรุปได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ข้อดีเริ่มต้นกันที่ข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีของ click ร้อยหกสิบสำหรับผมนะฮะ ที่ชอบที่สุดเลยก็คือ หนึ่ง แรงมากๆนะฮะ แบบบิดติดมือสุดๆไปเลยนะฮะ ไม่ต้องรอรอบไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เหมือนรถเกียร์ของเรานะฮะ ส่วนอันที่สองคือประหยัดน้ำมันนะฮะ แบบประหยัดน้ำมันเกินคาดมากเลยนะ ซึ่งเติมอาทิตย์ละ สองอาทิตย์ครั้งอ่ะ ครั้งละประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แบบสุดประหยัดเกิน สำหรับข้อสามก็คือหล่อเท่นะฮะ แบบสุดเท่นะฮะ โฉบเฉี่ยวสุดเท่จัดนะฮะ สามารถเอาไปแต่งให้สวยได้นะครับ เห็นเพื่อนๆในกลุ่มของเรานะฮะ ที่อยู่ในโซเชียลแต่งแบบสุดเท่มากนะฮะ ส่วนข้อสี่นะฮะ เป็นรถที่เหมาะกับการไปจ่ายตลาดสุดๆนะฮะ เพราะว่ามีพื้นที่ช่องว่างตรงขานะฮะ สามารถห้อยของได้นะฮะ ผมก็เลยไปเปลี่ยนตะขออันเดิมที่เขาให้มาเป็นตะขออันใหม่นะฮะ สำหรับห้อยของเวลาเราไปตลาดนะครับ กลับมาจากตลาดนี่คือสบายมากนะฮะ แล้วก็ใต้เบาะแบบกว้างใส่ของได้เยอะแยะนะครับ อันนี้ชอบมาก ส่วนข้อห้านะครับ ก็คือเบรก ABS ที่ให้มานะฮะ เอาอยู่มากๆนะฮะ ก็คือเบรกก็คือหยุดแบบปลอดภัยไม่ถลายนะฮะ สุดแจ๋ว อันนี้ชอบเบรก ABS ต่อไปข้อหกนะครับ ก็คือคันเล็กขับแบบคล่องตัวนะ เวลาเราไปที่รถแบบติดเยอะมากๆใช่ไหม มันก็สามารถมุดเข้าไปในเมืองอย่างง่ายๆ แล้วก็ข้อดีก็คือบิดติดมือค่อยบิดปู๊ดแล้วก็ไปเลยนะครับ อันนี้แบบสุดแจ๋ว สุดยอดเยี่ยม แนะนำครับ แนะนำให้ซื้อไปเลยนะ ต่อไปมาดูข้อที่ไม่ชอบกันบ้างนะฮะ อันนี้เคยพูดไปแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งคือโชคเดิมข้างหลังนะ แข็งมากๆนะครับ ไม่ชอบเอาเลยนะ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครไม่ชอบเหมือนกันก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาแล้วนะ รู้สึกแจ๋วขึ้นมากเลยนะ แล้วก็โหลดลงอีกนิดหน่อยนะครับ ยี่สิบ มิลนะครับ ถือว่าแก้ไขสุดยอดเยี่ยม ส่วนข้อที่สองด้วยความที่มันเป็นทรงรถขี่แบบไปจ่ายตลาดของเราใช่ไหมเวลาขี่เร็วๆใช่ไหมขี่ที่ความเร็วสูงนะครับลมมันจะต้านๆหน่อยนะฮะรู้สึกว่าเราโดนลมพัดต้านอาจจะเหนื่อยถ้าขี่ทางไกลมากๆนะครับส่วนข้อสามเบาะครับเบาะไม่นุ่มเลยเบาะแบบพอนั่งได้นะฮะแต่ว่าก็แข็งเวลาขี่ไกลคือปวดตูดสุดๆ <laughs> อันนี้คือเปลี่ยนโชคช่วยมาแล้วไม่กระแทกมากเลยนะฮะแต่ว่าก็คือเบาะแข็งคลิกเราเบาะแข็งสุดแล้วก็เวลาล็อกเบาะนะครับก็คือต้องกดลงไปด้วยนะฮะไม่ได้ล็อกง่ายๆเหมือนรถเวฟของเรานะฮะแค่กดลงไปเบาๆนะแต่วันนี้ต้องกดลงไปแบบเน้นๆเพื่อล็อกนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะแต่งในอนาคตนะฮะสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบเรานะฮะหนึ่งก็เลยคือโหลดโชคหน้าลงอีกสักหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ที่ให้มาก็คือโหลดก็คือความสูงของข้างหน้าใช่ไหมมันมีช่องว่างเวลามองมาจากไกลมันไม่เท่ซะเลยนะฮะสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือโหลดโชคหน้าลงนะฮะมันดูเท่ๆดุๆนะครับอันที่สองคือติดกระจกปลายแฮนด์นะตอนนี้เราเปลี่ยนกระจกใหม่ไปแล้วฮะติดแบบนี้ก็เท่นะแต่ว่าถ้าติดปลายแฮนด์ก็น่าจะเท่กว่านี้นะครับส่วนที่สามก็คือเปลี่ยนดิสเบรกนะครับอยากจะได้ดิสเบรกใหญ่ๆแบบเบิ่มๆฮะแบบเบรกปุ๊บแบบหนึบๆไปเลยนะครับมีสามข้อที่อยากจะแต่งเอาไว้แต่งเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบของเรานะก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนตัดสินใจสำหรับการซื้อ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือค่ายคู่แข่งจาก Zontes นะฮะเปิดตัว สามหกแปด ดี ออกมานะฮะคันก็ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยเท่า พี ซี เอ็กซ์ นะแต่ว่าราคาก็แจ๋วอยู่นะครับเครื่องยนต์สามร้อยหกสิบแปด ซีซี นะฮะอันนั้นก็น่าจะแจ๋วอยู่นะครับทุกคนก็ไปดูเปรียบเทียบกันกับรุ่นนู้นด้วยนะฮะหรือคนที่ซื้อหนึ่งร้อยหกสิบไปแล้วมีประสบการณ์ยังไงก็มาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์กันนะครับเสร็จเรียบร้อยขอบคุณครับขอให้ขับขี่ปลอดภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าเสาร์หน้าห้าโมงเย็นสวัสดีครับ สุดแจ๋ว เออลืมไปนะฮะก็คือระยะทางการใช้งานของผมมันน้อยเกินไปนะ เราก็เลยเปลี่ยนการเข้าศูนย์เป็นการนับเดือนเอานะฮะ สำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบของเราก็เข้าศูนย์บริการที่ทุกสี่เดือนนะครับ ราคาก็ถูกนะฮะมีแค่ค่าน้ำมันเครื่องนะแล้วก็ฟรีค่าบริการนะครับสุดแจ๋วสุดคุ้มเข้าศูนย์ก็ถูกนิดเดียวนะครับ สุดยอดเยี่ยมจบแล้วไป ขอบคุณครับ นี่คือโชว์การขี่แบบซอกแซกแบบที่แคบได้อย่างง่ายดายนะฮะดู แบบแคบๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถใช้คลิกหนึ่งร้อยหกสิบของเรามุดแล้วก็เลี้ยวไปได้อย่างง่ายดายนะครับ สุด easy มากๆอันนี้คือชอบสุดๆไปเลยนะฮะ แบบสุดเจ๋ว หาที่จอดกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปจอดไกลๆดีกว่าเดี๋ยวจอดใกล้เกินไปมัน มีที่ว่างข้างพี่ พี ซี เอ็กซ์ ของเราพอดีนะฮะ ขอจอดข้างๆหน่อยละกัน <laughs> สุดแจ๋วสุดเท่แล้วก็ปิดแบบไม่ต้องใช้กุญแจนะครับสุดเท่สุดสะดวก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะถ่ายเป็นวิดีโอให้ชมกันอีกนะครับสำหรับ click หนึ่งร้อยหกสิบของเรานะฮะ